สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับอ้าวราศีเมถุนต้องระวังอะไรกันบ้างนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะพฤศจิกา66นี้นะครับเรื่องแรกเรามาดูกันนะครับ เขาพูดถึงอะไรมาพูดถึงในเรื่องการหยุดหรือว่าการชะงักอะไรบางอย่างนะครับหรือว่าคนที่เขามี power นะมีอิทธิพลมากกว่าคุณเนี่ยมาสั่งอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไปต่อได้ลำบากนะไปต่อได้ยากเย็นนะครับหรือว่าอาจจะไปต่อแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมัน ติดติดขัดอย่างนี้วะนะครับก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกับคนเหล่านั้นนะครับว่าเฮ้ยสุดท้ายต้องการอะไรนะจะให้แก้ไขอะไรยังไงนะครับก็ลองดูนะจะได้ชีวิตปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับเรื่องถัดไปของชาวเมถุนนะครับเขาบอกว่าในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีเรื่องที่ ให้คุณต้องตัดสินใจนะหรือว่าให้คุณเนี่ยลังเลใจนะหรือว่าต้องมีการเลือกเกิดขึ้นนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะเขาก็แนะนำแล้วกันนะว่าในเดือนนี้ถ้าคุณต้องเลือกอะไรบางอย่างนะครับหรือว่า มีการโลเลเกิดขึ้นในใจเนี่ยคุณก็ลองคิดดูให้ดีๆว่าอะไรที่มันเกิดประโยชน์กับคุณ อะไรที่มันส่งผลดีกับชีวิตคุณนะครับก็ให้เลือกสิ่งเหล่านั้นนะครับก็จะ เป็นประโยชน์นะสำหรับตัวคุณนะครับอ่ะถัดไปนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับนะเขาพูดถึงความอึดอัดใจนะการที่เราเนี่ย ดูมันมีภาวะอึมครึมเกิดขึ้นนะครับในเดือน พฤศจิกายนนี้นะมันมีภาวะที่ บางทีเนี่ยมันเรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะจะบอกคนใกล้ตัวก็กลัวคนใกล้ตัวเนี่ยช้ำอกช้ำใจกลัวคนใกล้ตัวเนี่ยมีความเสียอกเสียใจหรือว่าปัญหาเกิดขึ้นนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นภาวะมึนตึงอย่างนี้นะครับอ้าวสามเรื่องสามรสก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะเราจะบริหารจัดการชีวิตเรายังไงนะครับให้ชีวิตเราไปต่อได้ง่ายแล้วก็ไปต่อได้อย่างดีที่สุดนะครับยังไงก็ขอบพระคุณนะครับที่แวะเวียนมารับชมคลิปนะครับ